วันนี้นะคะก็จะ
มาสอนวิธี
การแก้นะคะ
เมื่อแอปของสีม่วงนะคะ ตรวจพบการซ้อนทับหน้าจอ โดยโทรศัพท์นี้จะเป็นโทร
โทรศัพท์ของ
ของ oppo นะคะ จะมาดูว่าวิธีการแก้ไขเวลาที่เราจะโอนเงินแล้วขึ้น การแจ้งเตือนแบบนี้เราจะแก้ไขได้ยังไงนะคะ โดยที่
เราจะออกจากหน้าของแอปธนาคารก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะคะ ไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้มาที่ตรงเครื่องมืออำนวยความสะดวก และมาที่แถบด้านข้างอัจฉริยะ
จะเห็นว่าตรงนี้อะค่ะยังเปิดการใช้งานอยู่ ให้เราล่นนะคะ ตรงแถบนี้นะคะ แล้วก็
ก็ลองเอ่อทำการ
ทำธุรกรรมกับ
ธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะทำการโอนได้นะคะ ให้เพื่อนๆลองทำตามดูนะ
นะคะ ถ้าติดปัญหาตรงนี้